ดูข่าวเงินประกันสังคมกดติดตามช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐของคนไทย เช็คสิทธิ์เงิน 4,000 ม33เรารักกันแล้วขึ้น3สถานะนี้จะทำยังไงดีให้ได้เงิน 4,000 คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับหากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งด้วยนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่กดกระดิ่งก่อนคุณจะได้รับสิทธิพิเศษในการรู้ข่าวก่อนใครทุกครั้งที่โพสต์วิดีโอปั๊บคุณจะดูข่าวปุ๊บผ่านหน้าจอ YouTube เพราะฉะนั้นกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสตางค์จะมาวิเคราะห์นะครับ3สถานะนี้ที่ขึ้นบนหน้าจอเวลาที่คุณไปเช็คสิทธิ์ม33เรารักกันนะครับว่าแต่ละสถานะนี้เนี่ยคุณจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกสถานะนี้นะครับถ้าคุณได้ขึ้นมาว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์ม33เรารักกันได้ในเวลานี้สิทธิ์โครงการม33เรารักกันนั้นสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 22 มีนาคมเป็นต้นไปเท่ากับว่าคุณได้รับสิทธิ์แล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วรอรับเงินวันที่ 22 มีนาคมก็อย่าลืมไปยืนยันตัวตนที่แอปเป๋าตังเพื่อพร้อมใช้เงินได้เลยนะครับต่อมาสถานะที่2นะครับข้อความขึ้นมาว่าดำเนินการไม่สำเร็จนะครับไม่พบเลขบัตรประจำตัวประชาชนหากท่านเคยลงทะเบียนแล้วโปรดตรวจสอบสถานะบัตรประชาชนกับหน่วยงานรัฐผู้ออกบัตรก่อนทบทวนสิทธิ์นะครับหากคุณผู้ชมได้รับสถานะนี้นะครับเท่ากับว่าอาจจะมีการใช้โครงการสวัสดิการของรัฐต่างๆมาก่อนหน้านี้อย่างเช่นโครงการเราชนะหรือเป็นผู้ถือบัตรคนจนซึ่งถือว่าได้รับสิทธิ์ไปแล้วไม่สามารถเข้าร่วมโครงการเรารักกันได้ถ้าหากว่าใครนะครับเคยได้เงิน 7,000 เราชนะหรือมีบัตรคนจนแต่อยู่ในมาตรา 33 ถ้าคุณได้สถานะนี้นะครับคุณอาจจะไม่ได้เงินแต่ถ้าหากว่าคุณ ไม่เคยได้รับสิทธิ์เหล่านี้เลยนะครับสามารถทบทวนสิทธิ์ได้ซึ่งวิธีการทบทวนสิทธิ์เดี๋ยวสตางค์จะแปะคลิปวิดีโอไว้ท้ายคลิปนี้ให้คุณผู้ชมก็สามารถคลิกดูต่อได้นะครับหรือถ้าหากว่าคุณอยากจะสอบถามความจริงให้แน่นอนแนะนำนะครับโทรไปที่เบอร์ของธนาคารกรุงไทยที่เบอร์ 02 111 1122 ย้ำอีกครั้งครับ 02 111 1122 ครับซึ่งโทรไปเนี่ยตอนแรกมันจะมีระบบอัตโนมัตินะครับของคอมพิวเตอร์ให้คุณเนี่ยกดไปตามที่เขาบอกจนกว่าจะถึงจุดที่เจอเจ้าหน้าที่พอเจ้าหน้าที่รับสายนะครับเขาก็จะสอบถามชื่อบัตรประชาชนนะครับตรงเลขบัตรของเราจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเช็คให้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรคุณผู้ชมสามารถถามธนาคารเบื้องต้นได้แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะโทรถามธนาคารแต่สะดวกไปที่กรุงไทยคุณก็สามารถไปได้ที่ธนาคารสาขาใกล้บ้านท่านนะครับโดยเฉพาะกรุงไทยนะครับต่อมานะครับคนที่ได้สถานะนี้นะครับปรากฏข้อความว่าดำเนินการไม่สำเร็จ เขาบอกว่าเนื่องจากว่าเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่คุณเข้าอยู่เนี่ยมันมีการใช้งานจำนวนมาก ลองให้คุณรอสักครู่ แล้วกดเข้าไปเว็บไซต์ใหม่เพื่อตรวจสอบสิทธิ์หรือว่าเช็คสิทธิ์ใหม่นั่นเองนะครับตราบใดก็ตามถ้าคุณไม่โดนตัดสิทธิ์นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับเงิน 4,000 ม33 เรารักกันอยู่นะครับ ถ้าใครเจอสถานะนี้ก็สามารถไปทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ และถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถโทรถามกรุงไทยได้ตอนนี้มี 2 เบอร์นะครับ อันแรกคือเบอร์ 1506 อันที่ 2 คือเบอร์ 02-111-1122 ครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้รับสิทธิ์ม33เรารักกัน 4,000 บาทแล้วได้สถานะอะไรบ้าง คอมเมนต์มาใต้ล่างได้นะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถาม สตางค์จะนำคำถามของคุณไปหาคำตอบแล้วมาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งก่อนรู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงิน และสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลก่อนจากช่อง satangmedia นะครับทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึง 17:30 น.ใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ